สวัสดีจ้า เราจะไปปล่อยปลาในบ่อกัน วันนี้ไปรับพันธุ์ปลานิลจำนวนหกถุง อาหารปลานิลสองกระสอบ ปลานิลเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย เพราะ ปลานิลเป็นปลาที่กินอาหารได้ทุกชนิด ดังนั้นปลาชนิดนี้จึงเป็นปลาที่ให้ผลผลิตสูง โดยเฉพาะพวกอาหารธรรมชาติที่มีอยู่ในบ่อ เช่นไรน้ำ ตะไคร่น้ำ ตัวอ่อนของแมลงและสัตว์เล็กๆที่อยู่ในบ่อ ตลอดจนสาหร่าย ถ้าต้องการให้ปลาโตเร็วควรให้อาหารสมทบ เช่นรำปลายข้าว กากถั่วเหลือง กากถั่วลิสง กากมะพร้าว และปลาป่นเป็นต้น เมนูปลานิลทำได้หลายอย่าง เช่น หนึ่ง ปลานิลทอดกระเทียม สอง ปลานิลนึ่งซีอิ๊ว สาม ปลานิลนึ่งมะนาว สี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดกับปลานิล ห้า ปลานิลต้มกระชาย หก ต้มยำปลานิล เจ็ด ปลานิลย่าง คิดเมนูแล้วหิ้วข้าวเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า